เออวันนี้เราไปกลอยกระทงกันที่ไหนดีอะ
ไอ้นี่ไหมเธอวัด บ้าน ขิดนะเป็ดอะ เขามีงานจัดวันลอยกระทงอยู่นะ เธอจะไปหรือเปล่า
ไปไปสิไปไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปส่ง แต่ทางมันอาจจะเปลี่ยวหน่อยนะเพราะว่า วัดบ้านหนองคิดนะเป็ดมันอยู่แถวเปลี่ยวๆนิดนึงอะ มาแล้วเธอเราไปกันเลยไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวเธอเข้ามาดูนอฟอที่บ้านแล้วก่อนก็ได้นะ
โอเคได้เลย
มาละไอ้โง่นั่นน่ะเดี๋ยวระหว่างทางไปวัดบ้าน หนองคิดนาเป็ดใช่ไหมไปดักไว้
โอเคได้ครับพี่สาว
ปาเธออาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเราไปลอยกระทงที่ วัดกันเลยไหม
ป่ะงั้นไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยเธอรถใครข้างหลังตามมาวะนะ
ไม่รู้สิเธอรีบขับออกไปเลยก็ได้
โอเคโอเค
มึงเจอกูแน่ไอ้เวรไอ้เหี้ยรีบมาดักเลยดักหน้ารถมานะ
โอเคได้ครับ
เขามานะเธอ
ไปไหนอะเธอ
เออน่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ยมาได้เลยไอ้นี่มันติดกับดักงอมแงมเลย มาดักหน้ารถมันไว้เว้ยอย่าเพิ่งมาดักตอนนี้นะเพราะมันอยู่ พาตัวมันตอนจบนะเข้าใจไหม
โอเคได้ครับลูกพี่
ไปไปที่รถไปเอาตัวมันมาเลย เธอลงมาจากรถหน่อย
ทำไมละ
เหี้ย โคตรโง่เลยเวน ไม่เสียดายเลยที่กูเลือกถูกคน โง่ชิบหาย พอมันกลับไปที่รถ แล้วขับไปที่โกดังมันซะ
อยู่นิ่งๆดิ แล้วก็เดินตามกูมาซะ ถอดรองเท้าแล้วก็ถอดถุงเท้าเตรียมไว้ด้วย อย่าดิ้นละไม่งั้นมึงตาย
เฮ้ยเธอพาเรามาที่นี่ทำไมวะ
หุบปากไอ้เหี้ย อยู่นิ่งๆซะ เดี๋ยวกูจะมัดมือมัดเท้ามัดแขนมัดขาถอดถุงเท้าถอดรองเท้าแล้วกูจะปิดปากมึงแล้วกูจะทำให้มึงขนลุกซู่โดยการลูบไอ้